สวัสดีวันเสาร์สดใสแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นหัวใจสีแดงแบบนี้นะครับเห็นกด love แบบนี้และกดไลค์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับเราอยู่ในช่วงเทศกาล Valentine นะครับหรือว่าเดือนแห่งความรักนั่นเองอีกสองวันนะครับก็จะถึงวันที่สิบสี่กุมภาแล้วนะครับ BENZ NK ของเรานะครับขอมอบความรักแทนความขอบคุณนะครับกับรถสวยๆดีๆมอบแก่ท่านผู้ชมนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่เก้าสิบแล้วนะครับท่านผู้ชมมีรถสวยๆเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึงเก้าคันเลยทีเดียวครับและแน่นอนครับวันเสาร์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่มี plan ที่จะไปไหนนะครับเดินทางมาชมรถที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับเพียง search คำว่า BENZ NK เข้าไปใน Google Map นะครับจะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูม BENZ NK นะครับหรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรเพียงแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูม BENZ NK ของเราง่ายๆเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเริ่มต้นที่รถสวยๆคันนี้เลยครับ คันแรกของสัปดาห์นะครับมาพร้อมกับความใหม่และสมรรถนะดีเยี่ยมนะครับเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปออปชั่นล้นๆกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่หนึ่ง Mercedes-Benz GLE สามร้อย ดี AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ New GLE นะครับรุ่นใหม่ใช้รหัสตัวถังว่า ดับเบิลยู หนึ่งหกเจ็ด นะครับพัฒนามาจากตัวเก่าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับบอดี้เครื่องยนต์นะครับสวยงามยิ่งกว่าเดิมนะครับและคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะครับ สองพัน ซีซี นะครับกับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก Full Time จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดครับ คันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับ ได้ไฟหน้าแบบใหม่ดีไซน์สุดสวย พร้อมระบบ multi-beam นะครับล้อแม็ก AMG ขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ และขนาดรถเนี่ยนะครับจะเป็นแบบยกสูงนะครับสวยงาม ความยาวของตัวรถเนี่ยนะครับจะกว้างกว่ารุ่นเก่า ดับเบิลยู หนึ่งหกหก นะครับเพราะว่าที่นั่งภายในนะครับเป็นที่นั่งสามแถวครับท่านผู้ชมมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access ส่วนที่นั่งแถวที่สามนะครับสามารถพับเพื่อเพิ่มช่องสัมภาระให้มากกว่าเดิมได้นะครับเข้าไปภายในนะครับสวยงามหรูหรานะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับหน้าจอคอนโซลแดชบอร์ดนะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบใหม่นะครับเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับและยังมาพร้อมกับระบบ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะครับคอนโซลตรงกลางก็ออกแบบมาได้สวยงามนะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับได้เครื่องเสียง high-end อย่างตัว Burmester Surround Sound System กล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศาที่นั่งแถวที่ สอง และแถวที่ สาม เนี่ยนั่งสบายกว้างๆเลยนะครับ คันนี้รอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วิ่งมาน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น เริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ ถึงแม้จะเป็นรถ เอส ยู วี รุ่นเก่าลงมานะครับ แต่ราคาเนี่ยคุ้มค่ามาก ๆ เลยนะครับ แถมยังมาพร้อมกับการประหยัดน้ำมันเป็นเลิศด้วยระบบไฟฟ้าเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz GLE ห้าร้อย อี Plug-in Hybrid AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีครีมนะครับ และนี่คือ ดับเบิลยู หนึ่งหกหก รุ่นก่อนที่จะเป็นตัว ดับเบิลยู หนึ่งหกเจ็ด นะครับ คันนี้มาพร้อมระบบเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยทีเดียวนะครับ เคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมรุ่น Top Option นะครับ ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ และรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมช่วงล่างเนี่ยยังสามารถปรับยกสูงได้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงล่างแบบ Air Suspension ถือว่าเป็น เอส ยู วี Big Size อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นที่นิ่มนวลที่สุดอีกนะครับ คันนี้มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า ช่องเสียบชาร์จไฟนะครับก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ สะดวกมากๆ เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีครีมนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดออฟโรดนะครับ โหมด comfort หรือว่าโหมดสปอร์ตนะครับ ปรับช่วงล่างยกสูงขึ้นได้นะครับ มีช่องใส่แก้วน้ำรักษาอุณหภูมิ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความร้อนและก็ความเย็นนะครับ หน้าจอ command ออนไลน์นะครับ เลือกโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนะครับท่านผู้ชมเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ ลุยต่างจังหวัดได้เลย เน้นประหยัดพลังงานเน้นความแรงต้องรุ่นนี้เลยครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น ราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับเพียงแค่สองล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ความฮอตแบบหยุดไม่อยู่ต้องรุ่นนี้เลยนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมความ เอส ยู วี อเนกประสงค์นะครับผสมผสานความสปอร์ตที่สำคัญนะครับวิ่งน้อยอีกต่างหากนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ Coupe AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงครับรุ่นนี้นะครับขายดีทุกคันเลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้ามาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติกแบบ Full Time จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับเป็นรุ่นตัว Top Option ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับหลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับจะเห็นความสปอร์ตของความเป็นท้ายคูเป้นะครับสวยงามมากๆนะครับมาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับกล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศา เปิดช่องเก็บสัมภาระนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถคูเป้แต่กว้างครับท่านผู้ชมใส่ของได้เยอะเลยทีเดียว มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในนะครับ สุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีแดง สลับกับสีดำนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่งสบายทั้งที่นั่งผู้ขับขี่เอง และที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มาพร้อมเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ พร้อมระบบขับตามคันหน้านะครับ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ ก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ มีโหมดการขับขี่ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus นะครับ ให้ เอส ยู วี ทรงสปอร์ตคันนี้นะครับ ไปเป็นอีกหนึ่งในดวงใจของท่านผู้ชมได้เลยครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสอง วิ่งมาน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ที่สุดของความสวยงามนะครับ ดับเบิลยู สองสองสอง รุ่นเดียวนะครับ ที่ทำออกมาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบล้วนๆเลยนะครับท่านผู้ชม น่าใช้งานและก็น่าเก็บไว้มากๆนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz เอส สามห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Premium Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือรุ่น Flagship เรือธงนะครับ S-Class นะครับ รถซีดานที่ดีที่สุดของค่าย Mercedes-Benz นะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลแบบล้วนๆเลยทีเดียวนะครับ และเป็นรุ่นตัว Top Option เอ เอ็ม จี Premium นะครับ ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี นะครับ สวยงามมาก ๆ นะครับ และยังเป็นรุ่น Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวไฟเนี่ยนะครับ จะมีเส้น สาม แถบอยู่ตรงด้านหน้านะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของ ดับเบิลยู สองสองสอง Facelift นะครับ และยังมาพร้อมกับระบบ Multi Beam นะครับ พร้อมกับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ มองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยครับ เป็นไซส์ Long Wheelbase นะครับ ตัวรถจะยาวกว่าปกตินะครับ มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า และก็ Hand Free Access ด้วย แล้วก็ไฟท้ายกับ Diffuser เนี่ยดูสวยงามแล้วก็ดูเท่นะครับ มีระดับมาก ๆ เข้าไปภายในนะครับ สุดหรูเลยทีเดียวตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ในตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ นั่งสบายมาก ๆ พวงมาลัยรุ่นตัวท็อปแบบ เอ เอ็ม จี เป็นพวงมาลัย multifunction แบบใหม่นะครับ หน้าจอดิจิตอลแดชบอร์ดนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยนะครับ ก็เป็นระบบ command ออนไลน์นะครับ เลือกโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ โหมดการขับขี่ก็มาครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะครับ โหมดสปอร์ตปรับช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลแบบ Air Suspension ได้เลยนะครับ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีเบาะร้อนเบาะเย็นนะครับ และระบบ Memory Package ที่นั่งด้านหลังครับท่านผู้ชม นี่คือที่นั่งที่สบายที่สุดของรถซีดานจากค่าย Mercedes-Benz นะครับ มีจอหลังนะครับ แยกซ้ายขวาอุณหภูมิปรับแยกได้ สี่ โซนนะครับ หลังคาแก้วเปิดแยกได้นะครับ มีทั้งม่านข้างและม่านหลังด้วยระบบไฟฟ้านะครับ นั่งสบายมาก ๆ เลยนะครับ เปรียบเสมือนได้นั่งเครื่องบิน First Class เลยทีเดียว แถมยังสภาพสวยงามอีกต่างหากครับ เพราะว่าเลขไมล์เนี่ยน้อยจริง ๆ นะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ มาพร้อม Advanced Warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับ ถึงเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง วิ่งมานะครับเป็นแค่ สองหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ เลขไมล์แบบนี้สภาพแบบนี้หายากจริง ๆ นะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ C-Class นะครับรุ่นล่าสุดตัวท็อปนะครับมาพร้อมระบบไฟฟ้าแห่งยุคอนาคตนะครับทั้งความแรงนะครับทั้งความสะดวกสบายไม่เป็น สองรองใครครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz C สามร้อย อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Canberra Red นะครับและนี่คือ C-Class รุ่นปัจจุบันนะครับเป็นตัว Minor Change Facelift แล้วนะครับในตระกูล ดับเบิลยู สองศูนย์ห้าสี่ ประตูเป็นตัวท็อปออปชั่นด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมระบบ Plug-in Hybrid ที่พัฒนามาเป็นระบบที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz แล้วนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้ารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับท่านผู้ชมคันนี้ให้แรงม้าสูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบ นะครับถือว่าแรงมากๆนะครับและก็เน้นประหยัดพลังงานนะครับเสียบชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับวิ่งได้ไกล ห้าสิบ กิโลเมตรความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับด้วยระบบไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับท่านผู้ชมเร็วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับสูงสุดนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวถือว่าทั้งแรงและก็ประหยัดน้ำมันมากๆและคันนี้นะครับมาพร้อมกับรุ่นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับได้ไฟหน้า multi beam design สุดสวยนะครับจะเป็นไฟ Daytime Running Light สาม เส้นล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับออปชั่นก็ถือว่าครบเลยทีเดียวได้หน้าจอแบบใหม่นะครับเป็นตัวดิจิตอลนะครับและสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ สาม รูปแบบนะครับพวงมาลัย multifunction แบบใหม่หน้าจอคอนโซลกลางนะครับก็สามารถเลือกโหมดต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับและยังมาพร้อมกับระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับคันนี้นะครับรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยทีเดียวรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงเดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รุ่นหายากมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมกับ S-Class นะครับทรงสปอร์ตเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาวมุก Diamond White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Saddle Brown นะครับและนี่คือ S-Class นะครับปรับรูปทรงให้มีความสปอร์ตคูเป้นะครับและใส่เครื่องยนต์ดีเซลเข้าไปนะครับราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้าเป็นรุ่นตัวท็อปออปชั่นนะครับท่านผู้ชมไฟหน้า multi beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับหลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าให้สังเกตนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้านะครับและก็ตัวไฟท้ายนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนของรุ่น ซี แอล เอส และนอกจากนั้นครับรูปทรงรถแบบนี้นะครับขายดีและก็หายากมากๆเลยนะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Saddle Brown นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้นนะครับตัดกับสีพวงมาลัยนะครับที่เป็นพวงมาลัยทรงสามก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction และ Paddle Shift เกียร์สีดำนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีดำสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับมีกล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมด Eco นะครับ ได้หน้าจอ Command ออนไลน์ส่วนที่นั่งด้านหลังนะครับ จะเป็น สอง ที่นั่งตามสไตล์ S-Class นะครับ จะมีความหรูหราให้ รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ วิ่งมา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านสองแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ จัดให้อีกคันในรุ่นเดียวกันนะครับ สีเดียวกันเป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชม คันนี้วิ่งน้อยกว่านะครับ แต่ว่าความสวยงามเนี่ยไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ เอ เอ็ม จี Facelift นะครับ มาพร้อมสีขาว Diamond White นะครับ จะเป็นขาวมุก ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ คันเมื่อกี้ก็สีขาวนะครับ ภายในสีน้ำตาล คันนี้สีขาวภายในสีดำนะครับ ชอบสีไหนแบบไหนเลือกได้เลยครับท่านผู้ชม เครื่องยนต์แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ ตัวท็อปเหมือนกันนะครับ ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า multi-beam นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ใช้ไฟหน้า multi-beam รุ่นแรกของ Mercedes-Benz เลยทีเดียวครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว หลังคาซันรูฟนะครับ แน่นอนครับ ซี แอล เอส รูปแบบรถนะครับ จะเป็นรถซีดานนะครับ ท้ายตัดเป็นคูเป้ แต่ได้ สี่ ประตูกระจก frameless นะครับ มาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า ช่องเก็บสัมภาระกว้างเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ นั่งสบายสไตล์ S-Class ทรงสปอร์ตนะครับท่านผู้ชม มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เบาะปรับไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับ หน้าจอ Command ออนไลน์ที่นั่งด้านหลังสุดหรูเลยทีเดียวนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบสี่ วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง Sport Roadster รุ่นและชุดแต่งแบบพิเศษนะครับ รุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมเข้ามากี่คันกี่คันนะครับ ก็ขายได้อย่างรวดเร็วตลอดเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี รุ่นพิเศษ Carbon Look Edition นะครับ มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับ และนี่คือ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี ได้ทั้งตัว scuff plate ชื่อรุ่นนะครับ Carbon Look Edition และก็ภายในที่ตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ รวมถึงสีของล้อแม็กนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีด เป็นรุ่นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคัน ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วที่จะมีสีแตกต่างจากตัวรุ่น เอ เอ็ม จี ปกตินะครับ ได้หลังคาแก้วนะครับ Panoramic Glass Roof นะครับ ไม่ว่าจะเปิดหรือจะปิดหลังคารุ่นนี้นะครับ แน่นอนครับ สไตล์ของตัวรถเนี่ยเท่มากๆเลยนะครับ ไฟท้ายสุดสวยนะครับ ช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ และเข้าไปภายในครับท่านผู้ชม เป็นเบาะ Nappa นะครับ แล้วก็ตรงหัวหมอนเนี่ยนะครับ จะเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นขอบสีเขียวสวยงามมากๆนะครับ รวมถึงแผงประตูข้างเองนะครับ คาร์บอน Kevlar รวมถึงคอนโซลกลางนะครับ และนี่คือที่มาของชื่อรุ่นนะครับ Carbon Look Edition นะครับ และยังมีออปชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนาฬิกา Analog Clock นะครับ สามารถปรับเบาะอุ่นได้นะครับ มีลมเป่าต้นคอได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี air guide ด้วยนะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับ เกียร์อยู่คอนโซลกลางตามสไตล์ของรุ่น เอส แอล เค รุ่น Carbon Look Edition นะครับ เข้ามากี่คันกี่คันนะครับ ขายเร็วตลอดคันนี้ต้องรีบเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าห หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านเก้าแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ถ้าจะเริ่มต้นหารถสปอร์ต สอง ประตูใช้นะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามาเต็มมาครบทั้งความสวยงามโฉบเฉี่ยว และเครื่องยนต์จัดเต็มเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า คันสุดท้ายแล้วนะครับ Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับ ในงบประมาณเพียงแค่ สอง ล้านต้นๆนะครับ ก็สามารถได้ขับรถสปอร์ต สอง ประตู สี่ ที่นั่งแล้วนะครับ คันนี้มาพร้อมรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ เป็น C Class นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ชุดแต่งตัวท็อป body part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เข้าไปภายในตกแต่งสวยงามด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับ และแน่นอนครับท่านผู้ชม รถสีขาวเบาะสีแดงหลังคาตัวท็อปสีดำแบบนี้นะครับ ขายดีแน่นอนครับ มาพร้อมนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีโหมดการขับขี่มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort นะครับ เน้นความนุ่มนวลนะครับ มีโหมด Eco เน้นการประหยัดพลังงาน แล้วก็มีโหมด Sport Sport Plus นะครับ ที่เน้นเรื่องความแรงนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็นั่งสบายครับท่านผู้ชมมาพร้อมเบาะไฟฟ้า และระบบ Memory Package นะครับ หน้าจอสามารถเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth นะครับ หรือว่าเชื่อมต่อช่อง ยู เอส บี ได้เลยคันนี้นะครับ พร้อมใช้งานและก็พร้อมเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับครบแล้วนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมชอบคันไหนแบบไหนต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับรถทุกคันนะครับยังรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่นะครับแต่ถ้ารถทั้งหมดนี้ยังไม่โดนใจนะครับที่โชว์รูม Benz เอ็น เค ของเรานะครับมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน มาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ เก้าสิบ นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับท่านผู้ชมจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ